สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ สามารถนะครับ ผมสามารถ นะครับ ไม่ใช่พม่า ไม่ใช่มอญนะครับ คนไทยแท้ครับ <laughs> วันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำครับพี่ เป็นเครน เครน 3 ตัน 6 นะครับ มาสภาพนี้เลยของทาดาโน่นะครับ เป็นเครน 3 ปอก 2 ชักนะครับพี่ 3 ปอก 2 ชักครับ นะครับ เครนก็จะไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู สภาพปอกนะครับ <coughs> ให้ดูสภาพ ขายตามสภาพนี้เลยนะครับพี่ ไม่ใช่ของใหม่นะครับ เป็นของมือสองถอดนะครับ ขายในราคา 89,000 บาทนะครับ ใครหาอยู่นะครับพี่นะ เครนนะครับ เฮียบเฮียบ บางคนก็เรียกเฮียบ บางคนก็เรียกเครนนะ เรียกได้หมดนั่นแหละ ไม่มีปัญหา ชื่อไหนก็เรียกได้นะครับ ขอเพียงให้เข้าใจตรงกัน ของอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่อู่คาวบอยนะครับผม อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ โทรหาผมได้ที่เบอร์ 0985875748 0985875748 นะครับ 0985875748 เครน 3.6 ตันนะครับ เครน 3.6 วันนี้ก็หนาวหน่อย วันที่ 25 เดือนธันวา 2567 นะครับ อากาศอุณหภูมิอยู่ที่บึงกาฬนี่หนาวเลย เพราะว่าติดลาวนะครับ แล้วก็สวนยางพาราเยอะ ทำให้อุณหภูมิก็จะต่างจากที่อื่นหน่อย น่าจะประมาณ ผมว่าน่าจะต่างอยู่ที่องศาหรือประมาณ 2 องศาถึง 3 องศาเลยแหละครับ แล้วก็อยู่ติดลาวด้วยนะครับ กลางคืนนี่ก็อยู่ประมาณ 10 11 นะครับ 10 11 ประมาณนี้ กลางวันช่วงนี้ก็ประมาณ 16 องศา 17 องศา ขึ้นไปที่ 20 องศานะครับ ครับ นานๆได้สัมผัสอากาศหนาวเนาะ ใครหาอยู่นะพี่นะเครนนะเฮียบนะ ครับผม โทรมาได้ที่เบอร์ 0985875748 ครับ นะครับ โทรมาได้เลย 89,000 บาทนะครับ ราคานี้นะฮะ ผมว่า อย่าว่าแพงเลยนะครับ ไปหาซื้อบางอันในราคา 7-8 หมื่นเนี่ยเขาถอดทิ้งไว้แยกสภาพ อันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ประกอบไว้นะครับผม เขาไม่ได้ถอดแยกออก นะครับ บางอันไปหาซื้อนี่ แยกออกนะครับ ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้ปลอกสวยนะครับ ปลอกสวยไม่มีดาม นะครับให้ดูตามสภาพเลยนะพิจารณาเลยนะพี่นะ ช่วงคอก็จะมีดามมาจากเจ้าของเดิมนะครับ แต่ก็แข็งนั่นแหละ เนี่ย นะครับ อันนี้บอกตามตรงนะครับ ใครรับสภาพนี้ได้นะครับ ที่อื่นก็ไม่มีดาม ปลอกก็ไม่มีดามนะครับ ปลอกนี่ผมให้ลูกน้องยืดดูแล้วครับ นะครับ สวยทุกปลอก สวยทุกปลอกนะครับ <coughs> ครับใครหาอยู่นะครับพี่ โทรมาได้เลยเนาะโอเคเนาะ ครับ ไม่โฆษณาเยอะครับ ราคาแค่นี้ นะครับ มันไม่ใช่ของใหม่นะมันเป็นของมือสอง <coughs> สภาพนี้ก็ผมก็ถือว่ามันสวยมากแล้วครับ ครับผมถือว่าสวยแล้วครับ ในราคานี้นะ โอเคนะ ครับ สวัสดีครับ